พี่น้องมื้อนี้ มีคนมาเม่นเพิ่นมาไล่สดเพิ่นหัวล้อกากากเพิ่นถือใจหลาย เอาวันนี้มีเปิดท้ายนะมังกรที่มอขอเพิ่นว่าเอ้ยเขาเจ้ารู้ซะแล้ว ที่แรกเขาก็ว่าเพิ่นมาเว้าเนาะพี่น้องเพิ่นว่า อันคุณแม่เห็นน้องมังกรอยู่มเอินอยู่เปิดท้ายว่าซั่นเอ้าลูกเขาไปเปิดท้ายบ่ว่าเฮาก็บ่เคยเห็นไปจักเที่ยเนาะมันมายอมรับแล้วเอาเป็นหยังหน้าเนียนแท้หน้าว่ามันกระเทยน้อยนี่
ฟิลเตอร์เนาะ
นะคะฟิลเตอร์เนาะนี่พี่น้อง
ฟิลเตอร์สร้างคนโอ้ยเป็นเหมือนเป็นพระอะไรอย่างเงี้ยดูดูดู
เออ เด็กน้อยนี่คันบ่ใส่ฟิลเตอร์มันก็รอพี่น้องแต่ข่อยนี่บ่ใส่ฟิลเตอร์นี่บ่ได้เด้พี่น้องเขาบอกว่าบักมังกรว่ามื้อนี้มีเปิดท้ายเพิ่นหัวล้อเพิ่นถูกใจพี่น้องเออเพิ่นถูกใจแฮงหั้นนะอืมก่อนนี้ล่ะ
ก็ไม่ได้ไปทุกวันหรอกใช่ไหมใครจะไปตลาดทุกวันไม่มี
ฮะ
ใครจะไปเปิดท้ายทุกวันมันไม่มีหรอกใช่ไหมนี่ขาวโพดโพเนี่ยใช้สบู่นั่นนะ
จักล่ะเออ ฮะ
ใช้สบู่นั่น
อ๋อก็ใส่สบู่เนาะสบู่ของดีพี่น้องเดี๋ยวสิเอามาฝากเด้อ
มันผิดด้าน
เอาพี่ดานบ่ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวแต่อยากก็ไม่มูเบิ่งสบู่สบู่น้องซีนายานะคะ
น้องซีนาย่านะ
น้องซีนายาเป็นพรีเซนเตอร์ตัวพี่น้อง
ครับ
คุณบ่
ครับมนทิล่า
มีหยัง
บ่มีหยังดอก เจ้าน่ะมีหยัง เจ้ามีหยังในใจบ่
บ่มี บ่มีแต่บักมังกรนี่แหละในใจ
บ่
เออ
บ่
น้องตั้งท่านถามว่าสิเป็นผู้หญิงคือเป็นผู้ชายพี่น้องถาม เป็นอะไรก็ได้ที่ใจเธอต้องการพะนะเพิ่นว่า <laughs> คำตอบคงตั้งใจไทยแลนด์มีลูกสองคนนะคะลูกสองคนนี่สิมักเล่นนะคะมักหยอกแม่มักต่อกรกับแม่นะคะแต่ว่าอัน
บ่
พี่ผู้นี่ก็สิเป็นคนที่จริงจัง